Hi วันนี้จะมาเฉลยที่ฝากไว้คิดคณิตวันละข้อเนาะกับชานนท์เนาะคราวที่แล้วก็คือที่หาจำนวนนับที่มีค่าน้อยกว่า 25 แต่ไม่สามารถเขียนในรูปของผลต่างกำลังสองจำนวนเต็มสองจำนวนได้ ซึ่งฉันจะมาเฉลยในรูปทั่วไปไปเลยละกันเธอ จะได้ตัดสินใจอะไรได้ง่าย ๆ ไปเลย แน่นอนสมการที่เรากำลังพูดถึงก็คือ x กำลังสองลบ y กำลังสองมีค่าเท่ากับ something k โอเค เมื่อ x y k ของเราตัวนี้เป็นจำนวนเต็มไปเลย โอเค ฉันจะมาแยกกรณีตามค่า k แล้วกันเนาะ กรณีที่หนึ่ง k เป็นจำนวนเต็มคี่ โอ้ k เป็นจำนวนเต็มคี่ใช่ไหมอ๋อแต่ก่อนอื่น มันแยกตัวประกอบได้ นี่ก็แยกไปก่อนเลย นี่ก็แยกเป็นละ x ลบ y กับ x บวก y เนาะเท่ากับ k เอาละเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่า k ของเราคือผลคูณของสองจำนวนเต็ม ผลคูณของสองจำนวนเต็ม ถูกไหมแล้วฉันก็งงว่าทำไมฉันต้องตั้งกล้องต่ำ เออสูงขึ้นละ อะมันคือผลคูณของสองจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น สองจำนวนเต็มนี้คูณกันได้เลขคี่เหรอ ฉันหาได้อยู่แล้วค่า x กับค่า y อะ หายังไงเหรอโอ้ยง่ายจะตายเธอ อะไรคูณกันได้ k หนึ่งกับ k ไงคะ yes เธอก็เลยได้ว่านี่ไง ให้มันเป็นหนึ่งไปสิ แล้ว x บวก y ก็ให้มันเป็น k ไปสิ เธอก็แก้สมการมานี่ เธอก็จะได้ว่า x ของเธอคืออะไร k บวกหนึ่งส่วนสอง ถามว่าเป็นจำนวนเต็มไหม เป็นก็ k เป็นคี่ คี่บวกหนึ่งก็เป็นคู่ คู่บวกหนึ่งเอ้ยคู่หารสอง ลงตัวอยู่แล้ว ถูกไหม เช่นเดียวกันพอเธอถ้าจะได้ว่า y ของเธอก็จะกลายเป็น k ลบหนึ่งส่วนสองซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดทั้งมวล เป็นจำนวนเต็ม ก็แก้เป็นจำนวนเต็มได้ไหม เออจำนวนเต็มจำนวนเต็ม แก้อีกแล้ว แก้เก่งจัง เป็นจำนวนเต็ม โอเค เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นถ้า k เป็นจำนวนเต็มคี่ มีคำตอบทั้งหมด หาค่า x ค่า y ได้ทั้งหมด จบไป อย่า เพราะฉะนั้นกรณีที่สองเธอ กรณีที่สองก็คือกรณีที่ k ของเรามันเป็น จำนวนเต็ม คู่ โอเค การที่มันเป็นจำนวนเต็มคู่ใช่ไหม นั่นหมายความว่าการที่เรามี x ลบ y คูณอยู่กับ x บวก y ตัวเนี้ย ที่มันเท่ากับ k เนี่ยแสดงว่า 2 ของเราอะมันก็ต้องหาร x ลบ y คูณอยู่กับ x บวก y ลงตัวใช่ไหม ถูกปะ แต่ 2 เป็นจำนวนเฉพาะไง มันไม่ต้องแบ่งถูกป่ะ เพราะงั้นแสดงว่า2เนี่ยต้องหารก้อนใดก้อนหนึ่งในเนี้ยลงตัวแน่ ๆ เลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยอะสมมุติละกัน สมมุติว่า 2 ของเราหาร x ลบ y ลงตัว เดี๋ยวก่อนนะ เธอก็ทราบใช่ไหมว่า x บวก y จริงๆแล้วมันคือ x ลบ y บวกไปอีก 2y ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเธอก็จะเห็นได้ชัดอีกแหละว่า 2 ของเราอะ มันต้องหาร x บวก y ลงตัวแน่นอน อู้ สองของเราหาร x ลบ y ลงสองของเราหาร x บวก y ลงงั้นแสดงว่าก้อนนี้ก็มีเลขสองก้อนนี้ก็มีเลขสองถูกต้องไหมอย่า มันก็เลยเป็นผลทำให้ สี่หรือเปล่า สี่หารค่า k ลงตัวหรือเปล่า อ๋อ จริงด้วยปะโถ ฉันก็เลยให้ k ของฉันเป็น Z L อย่าเพราะฉะนั้น x ลบ y คูณอยู่กับ x บวก y เหรอ ได้เป็น 4L นี่ไง เธอก็แค่ให้ x ลบ y ของเธอเป็นเลข 2 ไปซะ แล้วก็ x บวก y ของเธอเป็น 2L ไปซะ เธอแก้สมการมา เธอก็จะได้ค่า x ของเธอเป็น L บวก 1 หรือเปล่า แล้วก็ค่า y ของเธอก็เป็น L ลบ1เหรอ เอ้า และแน่นอนว่ามันก็ต้องเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นก็หาคำตอบได้เช่นเดียวกัน แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ได้หาได้ทุกอันที่เป็นเลขคู่นะ no นะ เพราะว่าถ้ามันเป็นเลขคู่ปุ๊บ เราจะได้ข้อสรุปว่า 4 ของเราต้องหารค่า k ลงตัว เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราก็เลยต้องได้ข้อสรุปว่า k ที่เป็น คี่ หรือ k ที่เป็น พหุคูณ ของ 4 จะหา x y ที่เป็นจำนวนเต็ม ที่ x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับ k ตัวเนี้ยได้เสมอ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาที่ปัญหาของข้อนี้กัน เขาต้องการตัวที่มันไม่ได้ ทำไมฉันเขียนเส้นเบี้ยววะ เขาจะต้องการตัวที่มันไม่ได้เหรอ เพราะฉะนั้นตัวที่มันไม่ได้ ก็ต้องตอบอะไรละเธอ มันก็ต้องตอบเลขคู่ถูกปะเพราะนั้นมันเลยต้องเป็นจำนวนเต็มคู่ จำนวนเต็ม คู่ที่หารด้วย สี่ไม่ลงตัวไงจ๊ะ ถูกปะได้แก่ สองค่ะ หกค่ะ 10ค่ะ14ค่ะ22ค่ะ ใช่เหรอ 18ค่ะแล้วก็22ค่ะเพราะฉะนั้นตอบทั้งหมด 6จำนวน ตามนี้เลยนะคะเธอ กับฝากไว้ให้คิดคณิตวันละข้อกับชานนท์พรหมสกล ส่วนวันนี้ ไปแล้วนะ บาย